ไถขาวสามด้านเลย ก็คือตัดเกรียนนั่นแหละ
เกรียนให้ปัง
จะปังหรือเปล่า อันนี้ challenge เลย ไม่ได้รู้สึกเหมือนตัดผมนะรู้สึกเหมือนแต่งหน้าอยู่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมการ์ตูนนะครับ จากช่องหมวดตูน Channel แล้วนี่
ได้ค่ะ
ใครเนี่ย
ช่างค่ะ เป็นช่างประจำของ
ช่างประจำเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สุดยอดมาก ตอนอยู่สอนอนี้ให้ตัดประจำเลย
เป็นจิตอาสานะคะ แต่วันนี้ที่ห้องของเราแล้วก็ทำการอะไรนะสาธิตการตัดผมนะคะเกรียนให้ปังก็คือน่าจะเป็นเฟดดีกว่าค่ะ
จะปังหรือเปล่า อันนี้ challenge เลยเป็นการ challenge
ใช่เราต้องรอดูกันนะคะ คือเทคนิคมันจะไม่ยากเลย แต่แค่แบบว่าที่เขาจะชอบพูดว่าเกรียนเกรียนเกรียนอย่างนั้นอย่างนี้ แต่จริงๆมันมีมิติที่ทำยังไงให้มันดูดีอะค่ะ
เริ่มอยากจะเห็นแล้วว่าจะเป็นยังไง
เรา
ขับรถข้ามน้ำข้ามทะเลมา เพื่อมาให้ตัดผมเลยนะเนี่ย
เพื่อ ช่างมือทองเปล่าหรอกไม่มีช่าง
<laughs>
เหรอ
ล้อเล่นนะล้อเล่นไปเราไป
โอเค
ลองกันเลยดีกว่า เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์ก่อนไหม
ได้อุปกรณ์เหรออ่ะทุกคน
แอบ เห็นนิดนึงว่าอุปกรณ์แบบ
มันจะเยอะนิดนึง
พร้อมมาก
อุปกรณ์แล้วนะคะ มันก็จะรกๆนิดนึงเนาะก็จะมีถุงมือเนาะมาตรการโควิดปกติช่างเขาก็ต้องใส่อยู่แล้วเนาะ แล้วก็แบตเตอรี่
อันนี้หวานมากอะสีหวานมากอะ
เอาไป custom เองนะเนี่ยมันไม่มีขาย
อ๋อเหรอ All you need is food สายกินนี่เอง
ใช่ แค่ของกินมาล่อเรา blush on ปัดเศษผมลูกค้าค่ะถ้าเราแบบว่าผมลูกค้าหน้าเนินๆแล้วก็ปัดปัดได้ไอตัวนี้ก็เป็นตัว
อันนี้ blush on ใช่ไหมเอาไว้ <laughs> อ๋อเหรอ
shaver ที่ว่ามันจะสำคัญที่ทำยังไงให้มันเกรียนเกรียนได้สวยงานมันจะสวยที่ตรงนี้ด้วยแหละ เพราะถ้าเราไล่มิติของ shaver หรือก็หลายๆเบอร์อะไรเงี้ย มันก็จะสวยคือเกรียนได้สวยว่างั้น
อันนี้พูดถึงร้านตัดผมทั่วไปไม่ค่อยเห็นนะเนี่ย
มันมีแต่ว่ามันเป็นคนละรูปแบบกันแล้วแต่ยี่ห้ออะไรของเขาอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอ
แต่ว่าของเราก็คือเราซื้อมาเพราะมันเล็กแล้วก็กระทัดรัดอะไรอย่างนี้ไปอย่าไปสนใจสติกเกอร์เรานะ
อ๋อ <laughs>
เราก็ติดมั่วซั่วไปงั้นแหละ มันเป็นซิลด้ารุ่นนี้เป็นของวากิมั้งส่วนมากเราใช้ของซิลด้าหมดเลย แล้วก็ตัวนี้เป็นของอากุชิของซิลด้าเหมือนกัน แต่ถ้าตัวนี้จะเป็นของชุนเหมย
อ่ะ
ชุนเหมยก็คือมันขึ้นได้อะไรได้หมดเลย แต่ถ้าแล้วแต่ว่าลูกค้า เขาชอบงาน fade ไหมหรืออะไรเงี้ย ถ้า fade ก็คือการเกรียนนั่นเองนะ แต่ถ้าเกรียนให้ปัง เราก็แค่เอาฟันไปรับให้มันแบบว่าพิเศษก็เหมือน custom ขึ้นมาหน่อย เพราะว่าโดยปกติมาจากโรงงานมันจะไม่ขาวมาก ก็คือการเกรียนคือมันก็ต้องขาวใช่ไหมคะทุกคน มันก็ต้องขาวให้มากมากที่สุด พอมากที่สุดได้นิดนึงปุ๊บ อันเนี้ยมันก็จะมากกว่าของระดับนี้ ระดับนี้ก็คือขาวยิ่งกว่าไปนิดนึง แต่ว่าคือมันจะไล่กันได้สวย พอมานิดนึงเสร็จแล้วพออันนี้ ต่ำลงมาก็จะกลายเป็นอันนี้ แต่ว่าถ้าจะก่อนหน้านี้ให้เล่นได้สวยคือเราเล่นมิดโกนก่อน แทรกตรงระหว่างกลางอันนี้ก่อนแล้วก็ค่อยๆอันนี้ แล้วมันจะไล่ได้สวยมากขึ้น โอเคค่ะ
โอเคเดี๋ยวไปตัดกันเลยนะ เพราะว่าเวลาเหลือน้อยละ ก็เดี๋ยววันนี้จะทำการไถขาว ไถขาว3ด้านเลยก็คือตัดเกรียนนั่นแหละ
แต่เกรียนให้ดูดีแล้วก็เป็นออกแฟชั่นของทางฝรั่งนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็คือเฟดนั่นเอง
โอเค ขอแนวฝรั่งดูสิ
ได้จัดไป
จะ work หรือเปล่า
ลองรอดูแต่สำหรับหมวดตูนอ่ะตัดทรงอะไรมันก็ดูดีอยู่แล้วค่ะทุกคนเพราะว่ามันอยู่ที่เบ้าหน้าค่ะแล้วก็แต่อันเนี้ยคือหัวสวยก็คือแบบ
เฮ้ยไม่ขนาดนั้น
แต่ว่าหน้าไม่ผ่านไง เขาบอกว่าผมหัวสวยแต่ว่าหน้าไม่ผ่าน
ได้อยู่
แปลว่า
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้
ไม่ได้เอออะไรแหละค่ะทุกคนอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะคะ
โอเคครับไปดูกันเลย
ก็จะปัดโอ๊ยปัดไม่ออกมาอยู่
แสดงถึงความหน้ามันอ่ะ
ชุบแป้งทอดก่อนก็ได้ค่ะ
ไม่ได้รู้สึกเหมือนตัดผมนะรู้สึกเหมือนแต่งหน้าอยู่
ของตำรวจหรือทั่วไปเขาจะจิกกันนี้รอบๆตรงแต่ว่าอันเนี้ย ทำตรงนี้ตรงปุ๊บ ลายที่ทำออกมามันก็จะตรง แล้วก็สวย มันเห็นไหมคะมันจะโค้ง มันจะมาอย่างนี้ แต่คือแล้วแต่สไตล์นะคะบางคนเขาก็จะตรงไปอย่างนี้ ซึ่งสำหรับเราคิดว่ามันค่อนข้างจะโบราณนิดนึงอ่ะในความรู้สึกชอบส่วนตัวนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้เบอร์0 0ก็คือเป็นตัวฟันเปล่า ฟันเปล่าโดยที่ไม่ได้ใส่อะไรแล้วก็ปรับระดับ0มันจะปรับได้นะคะ0กับ 0.5 แล้วปรับเป็น0ปุ๊บ เนี่ยเห็นไหมคะลูกค้า
โอ้ อ๋อมันแตกต่างกันอย่างนี้นี่เอง
ยังจะเห็นได้ไง
เอาไม่เห็นนะ
หรอยัง อันนี้นะคะก็จะเป็นเจลเย็นสำหรับลงใบมีดมีโกนมันจะทำให้งานแบบเขาเรียกว่าผมลูกค้ามันจะถางได้ง่ายโกนได้ง่ายลูกศีรษะเส้นผมเขาแข็งมันถางแล้วแบบบาดเขาอะไรเงี้ยค่ะ มันจะ โอ้ย sorry เธอเรา
ฮะลืมอะไร
ลืมไถออกไถก่อนแล้วค่อยโกน ตัว trimmer มันคือตัวกันขอบใบมีดมันเล็กมันจะเก็บรายละเอียดได้ดีกว่า ทีนี้เราก็ใช้แปรงนะคะ แปรงเฟดอันนี้ก็สำคัญ สำคัญยังไงสำคัญกับเกรียน <laughs> เพราะว่าเราจะได้เห็นหนังศีรษะลูกค้าว่า มันเนียนหรือยัง แล้วก็ลงใบมีดค่ะ ใบมีดก็จะทำให้ลงละเอียดไปอีก ก็เหมือนกันค่ะ 1 นิ้วไล่มาให้มันเชื่อมกัน การที่เราโกนขนอ่อนมันก็จะยิ่งเห็นขอบได้ชัดอะค่ะ อย่างหมวดตูนเนี้ยค่ะ เขาหนังศีรษะขาว มันก็จะเห็นขอบชัดถ้าเราไล่สวย ต่อไปนะคะ ส่วนของด้านบนเราจะขึ้นไปอีกเป็น 0.5 อย่างนี้ก็ได้ค่ะ ก็ใช้เบอร์ 1 นะคะ เมื่อกี้เราใช้เบอร์ 1 ใช่ไหมคะ เราใช้ 0.5 1 อยู่ตรงนี้ 0.5 จะเก็บช่วงนี้อะค่ะ เพราะว่า 0.5 ตรงนี้มันเป็นฟันเต่า
จะบอกว่าก็แอบร้อนนิดๆนะครับ เพราะว่าเราออกมาข้างนอกห้องมารับแสง เพราะว่ากลัวว่าตัดในห้องเนี่ยมันจะไม่ค่อยเห็นเนาะ
ไม่สะดวก เราก็ใช้แปรงนะคะ ปัดไล่ดูงานของเราว่ามันเกลี่ยมันสวยหรือยัง ตอนที่จิกอะค่ะ อย่าใช้ trimmer จิกนะคะ เพราะเราจะไล่ไม่สวย อันนี้จะเริ่มเกลี่ยแล้ว เดี๋ยวเก็บส่วนโค้งนิดนึงนะคะ แล้วก็กันขอบก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ มันจะเห็นตรงนี้ยังมีเหลี่ยมนิดนึง อันนี้ก็คืองานละเอียด แล้วก็ช่วงนี้ค่ะ เราต้องเก็บให้เรียบร้อยนะคะ
เวลาโกนขนหน้าออกไปอ่ะมันจะทำให้หน้าดูขาวขึ้นด้วยนะ
แล้ว ใช่มันทำให้มันไม่ใช่ว่าขนจะยาวจะแข็งเหมือนขนหน้าแข้งอะไรมันผิดนะคะอันนั้นมันไม่ใช่
เฮ้ยเมื่อก่อนเคยคิดนะว่าขนหน้ามันจะเหมือนหนวดอะที่ว่าพอโกนบ่อยๆแล้วมันจะแข็งขึ้นอะ
มันแล้วจะแข็งขึ้นอ่ะแล้วถ้าอย่างนั้นอ่ะคนอ่ะหน้าเป็นลิงกันหมดทั้งประเทศแล้วดิเธอ แต่อันนี้ก็คือเป็นแบบความเชื่อของทุกคนไม่เข้าใจอะไร
อืม
ก็ไม่ผิดหรอกแต่ว่า
แต่มันจะไม่แข็งใช่ไหม
ขนหน้าทุกคนก็ ใช่
อืม
ก็แข็งเมื่อไหร่เราโกนให้เธอตลอด ผ่านมาเป็นปี
<laughs>
เดี๋ยวเราเก็บช่วงผมให้นิดนึง คลิปไหมเสร็จแล้วเนี่ย
แบตจะหมดละ
ปิดคลิปไหมเสร็จแล้วเนี่ย
แบตกล้องจะหมดละ
ปิดคลิปไหมเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาเก็บให้อีกทีนึง
โอเคแล้วเนาะ
โอเคแล้วค่ะทุกคน คุณพี่ด้วยกัน
เป็นไงบ้างผลงานเบื้องต้น
หมุนตัวให้ลูกค้าดูนะคะ
เออ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้คือมันจะต่ำหน่อยจะเห็นไหมคะหนังศีรษะของหมวดแต่มันจะเป็นอย่างนี้ ซึ่งบางคนจะไม่มีแต่อันเนี้ยมี ซึ่งเราก็ต้องให้อย่างนี้อันนี้ก็คือได้ที่สุดดีสุดสำหรับลูกค้าดีสุดสำหรับ
ทำเหมือนเป็นเก้าอี้เลื่อนนะ
แต่จริงๆแค่ขานะคะเลื่อน
อันนี้คือนอกจากจะ challenge ฝีมือช่างแล้วต้อง challenge เรื่องเวลาด้วย
เวลาไม่พอร้อนอีกอะไรอีกหลายๆอย่าง
ร้อนด้วยคือ challenge หลาย ๆ อย่างมากเลย เดี๋ยวผมก็ต้องรีบไปละเดี๋ยวไปทำงานก่อน แล้วเดี๋ยวไว้ จะหาเวลามาให้ดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ เฮ้ยลืมบอกนี่คือช่างเขาอุตส่าห์เสียสละเวลาวันว่างของเขาเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ
มีเวลาว่างแค่1วันต่อสัปดาห์
ใช่ค่ะถ้าใครสนใจก็ DM มาได้นะคะ ชอบมากในการเก็บ skill ตัดผมก็คือตัดให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
โอ้
จริงๆนี่จริงๆเป็น PR ให้ด้วยนะคะสมมติมีใครสนใจจริงๆก็ทักมาได้เราไม่ได้หยิ่งไม่อะไรเลยคือจะมีแค่วันเดียวเท่านั้นแหละที่เราสะดวกก็คือถามคิวเราได้อะไรได้ค่ะโอเค
โอเคครับ
บ๊ายบาย
ครับเราก็เพิ่งไปถ่ายรูปเล่นกันในวัด อะไรนะวัด
วัดเบญจมบพิตรครับ
อาจจะถ่ายรูปไม่ค่อยขึ้นก็อย่าว่ากันแล้วกัน ถ่ายให้ดูทรงผมเฉยๆว่ามาอยู่ในสภาพแสงต่างๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็เป็นเวลาช่วงเย็นนะครับ แสงก็จะไม่ค่อยเหมาะกับการถ่ายรูปในแบบเท่าไหร่
จริงๆอ่ะตัดผมตั้งแต่วันพุธแล้วแต่วันนี้ก็วันเสาร์ กี่วันอ่ะพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ก็ผ่านไป3วันทรงผมคงยังไม่อันนี้มากหรอกมั้งตัดผมมาแค่3วันเองชอบไม่ชอบยังไงก็
3
คอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยแล้วกันนะครับ
ครับไว้มีโอกาสหน้านะครับ เดี๋ยวไปถ่ายรูปที่ไหนหรือว่าจะไปในรูปแบบไหน ติดตามได้ที่ช่อง YouTube เลยครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ
ครับฝากด้วยนะครับ
บ๊ายบายครับ